ของ4ไฟหลังไฟแดงชนะคมเฉือนคมแพ้เฉียบขาดชนะ9กรัต2ครั้งติดน้ำเงินปานเพชรแพ้เพชรพิเชษชนะมาใหม่แพ้เพชร
มาถึงมวยคู่เอกวันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก 120
แล้วก็ครั้งหลังชนะเพชรวังหิน ลูกพญาไกรภักดีครับ
ฝ่ายแดงก็คืออีสานเหนือนะโชติบางแสน
นี่ครับ
น้ำเงินปานเพชรไฟเตอร์มวยไทย
ดู ประวัติของทั้งคู่นะครับ
ไฟหลัง 4ไฟหลังไฟแดง
ไฟแดงอีสานเหนือโชติบางแสนครับน้ำเงินปานเพชรไฟเตอร์มวยไทย
ชนะคมเฉือนคมแพ้เฉียบขาดชนะ9 กรัต 2 ครั้งติดน้ำเงินปานเพชรแพ้เพชรพิเชษชนะมาใหม่แพ้เพชร
แล้วก็นี่ครับ
แล้วก็ครั้ง
ไฟแดงอีสานเหนือโชติบางแสนนายวาวงโชติ
หลัง
เหล่า
นี่ครับ
ละยานะครับ20 ปีจากกาฬสินธุ์หัวหน้าคณะผู้จัดการครับเอราวัณเกียรติรัตพลนะครับอดีตยอดมวยดังเลยครับ
ดู ประวัติของทั้งคู่นะครับ ไฟแดงอีสานเหนือโชติบางแสนครับน้ำเงินปานเพชรไฟเตอร์มวยไทย
แล้วก็มีพี่โชติบางแสนนะครับคุณพิโชติใจจันทร์ครับให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สนามกีฬาจังหวัดระนอง
แล้วก็นี่ครับ ไฟแดงอีสานเหนือโชติบางแสนนายวา
57 ครั้งครับชนะ
วงโชติ
41 แล้วก็แพ้ 16 ครั้งนะครับ
เหล่า ละยานะครับ 20 ปีจากกาฬสินธุ์หัวหน้าคณะผู้จัดการครับเอราวัณเกียรติรัต
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยครับนายสิทธิกรกาเจครับ 23 ปีจากนครศรีธรรมราชครับ
พลนะครับอดีตยอดมวยดังเลยครับแล้วก็มีพี่โชติบางแสนนะครับคุณ
นี่ครับ
กรรมการชี้ขาดด้านบนนะครับ
โชติใจจันทร์ครับให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สนามกีฬาจังหวัดระนอง
กรรมการธงชัยทองเสวกครับให้คะแนน 3 ท่านมีปรวัตรแขกสินธรอารานุชกลางแล้วก็พงพัฒน์ว่องไวครับ
57 ครั้งครับชนะ 41 แล้วก็แพ้ 16 ครั้งนะครับ
นี่ครับ ดูประวัติของคู่เอกกันต่อนะครับไฟแดงปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยครับนายสิทธิกรกาเจครับ 23 ปีจากนครศรีธรรมราชครับ
โอ้ขออภัยครับไฟน้ำเงินไฟน้ำเงินครับปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยครับนายสิทธิกรกาเจ23 ปีจากนครศรีธรรมราช
กรรมการชี้ขาดด้านบนนะครับ กรรมการธงชัยทองเสวกครับให้คะแนน3 ท่านมีปรวัตรแขกสินธรอารานุชกลางแล้วก็พงพัฒน์ว่องไวครับ
หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับ คุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎนะครับแล้วคุณมิตรนคร
นี่ครับ
นี่ครับฝ่ายแดงก็มีคุณโชติบางแสนครับเสี่ยโชติบางแสนขึ้นไปถอดมงคลให้กับ
ดูประวัติของคู่เอกกันต่อนะครับไฟแดงปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยครับ
ศิษย์เอกครับเจ้าอีสานเหนือ
ขออภัยครับฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินครับปานเพชรไฟเตอร์มวยไทย
น้ำเงินเนี่ยนะโอ้โหปรมาจารย์เลยอ่ะ
ครับ
ครับนายสิทธิกรกาเจ
อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ
ครับ
สร้างมวยมาทุกยุคทุกสมัยเนี่ยนะเป็นมวยดังๆเยอะนะ
23 ปีจากนครศรีธรรมราช หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับ
ครับโอ้โหถือว่า
คุณสุเมธซื่อสัตย์ตบงกฎนะครับแล้วคุณมิตรนคร
ขึ้นชื่อเลยครับ ทั้งสองฝ่ายแล้วครับ ปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินนะครับ
นี่ครับฝ่ายแดงก็มีคุณโชติบางแสนครับเสี่ยโชติบางแสนขึ้นไปถอดมงคลให้กับ
ก็มีอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ให้การสนับสนุนอยู่ด้วยนะครับ
ศิษย์เอกครับเจ้าอีสานเหนือ
ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตเนี่ยครับมีอาจารย์
น้ำเงินเนี่ยนะโอ้โหปรมาจารย์เลยอ่ะอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ
ครับ
สุรัตน์เสียงหล่อครับโอ้โหถือว่าเป็นค่ายมวยระดับตำนาน
สร้างมวยมาทุกยุคทุกสมัยเนี่ยนะเป็นมวยดังๆเยอะนะ
ครับ
อีกหนึ่งค่ายของเมืองไทยเลยครับค่ายเดชรัต
ถือว่า ขึ้นชื่อเลยครับ
แล้วก็นักชกในดวงใจของปานเพชรเขาก็คือรุ่นพี่อย่างคมประตักออัจฉริยะครับ
ทั้งสองฝ่ายนะครับ ปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงินนะครับ มีอุปกรณ์มวยไฟ
ถือว่าเป็นยอดมวยระดับแชมเปี้ยนเลยครับคมประตักออัจฉริยะนะครับ
ให้การสนับสนุนอยู่ด้วยนะครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดช
40 ครั้งชนะ 35 แพ้ 4 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับ
อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อครับ
ตามกันต่อเลยครับยกแรกของคู่เอกของเราครับ
ระดับตำนานอีกหนึ่งค่ายของเมืองไทยเลยครับค่ายเดชรัตน์
วันนี้ขอบคุณด้วยครับกับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนครับ
ก็นักชกในดวงใจของปานเพชรเขาก็คือรุ่นพี่อย่างคมประตักอ
ขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชนแล้วก็
แล้วก็โตโยต้าเคมอเตอร์
อัจฉริยะครับ
ครับโอ้โหนี่ครับ
ยอดมวยระดับแชมเปี้ยนเลยครับคมประตักออัจฉริยะนะครับ
ขาดได้ที่ไหนเรา ไป service ที่นั่นซื้อจากเคมอเตอร์แล้ว happy
40 ครั้งชนะ 35แพ้ 4 แล้วก็เสมอ 1 ครั้ง
ครับ
สบายใจ
ครับ
เนี่ยไปรอรถเนี่ยโอ้ยเนี่ยแต่ละโชว์รูมเนี่ยโอโถงเย็นสบายแอร์เย็นฉ่ำมีอาหารว่างรับประทานด้วยนะ
ครับ โอ้โหเนี่ยครับช่วงนี้ยาริสครอสนะครับเขาบอกยอดจองนี่ถล่มทลายเลยครับไปจองกันได้นะครับรวมถึงรีโวด้วยครับแล้วก็แคมรี่โอ้ทุกรุ่นแล้วครับโตโยต้าทุกรุ่นนี่มาไปจองไปเลือกหากันได้ที่ Toyota K Motor ครับโปรโมชั่นพิเศษเพียบส่วนลดออปชั่นมาเยอะจริงๆครับที่สำคัญรับประกันเครื่องยนต์8ปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีก10ปีครับที่ Toyota K Motor โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 026626555 จาก Toyota K Motor ครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ มุมน้ำเงินปานเพชรวอสังประภัยหรือไฟเตอร์มวยไทยนี่จะดังมาก่อนครับ แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งก็พักร่างกายครับ ไม่ได้ขึ้นชกที่ไหนครับแล้วก็กลับมาภาคนี้ก็ถือว่าโชว์ผลงานสวยด้วยนะครับ แม่รูปร่างแกนี่หุ่นม้าเทศเลยครับปานเพชรลูกศิษย์ของในหัวมิตรนครนะครับเจ้าของอุปกรณ์มวยไทยไฟเตอร์ครับ
ไฟแดงนะครับอีสานเหนือน้ำเงินปานเพชร วันนี้เราขอบคุณทั้ง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็นึกถึงโตโยต้าก็เรียนไปแล้วนะครับว่าเคมอเตอร์ แล้วก็วันนี้ทั้งอุทัยทัพอาสาชูชีพด้วยนะตรีโบคา สมพรแก้วรัศมีโชตินี่ส่งไลน์มาเลยป๋าเปียก นี่ตอนนี้เปิดอยู่ที่ งามวงวานนะครับ22โอเชียนคามาน่านะครับก็ฝากในรายการ มวยมันสนั่นเมืองแล้วก็ถูกอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะครับฝากเซนามาด้วยนะครับเอ้า ฝ่ายแดงวันนี้ก็คืออีสานเหนือน้ำเงินปานเพชร ปานเพชรแม่รูปร่างดีเหลือเกินชื่อปานเพชรนี่ หลายคนนะครับเก่งๆทั้งนั้นน่ะแล้วก็โครงสร้างดีๆด้วย ฝ่ายแดงอีสานเหนือนะครับ ลำสันบึกบึน เสียโบ๊ทออกคู่มวยมาแล้วเนี่ยแฟนได้ลุ้นตลอดเลยชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลางนี่มีทุกรุ่นนะครับหัวหน้าคณะเขาแจ้งมาเลยจะได้ออกคู่มวยให้แฟนได้ลุ้นกันตลอดเลยทีเดียวทั้งทูฟยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองแล้วก็วันศุกร์ก็ทูฟยูมวยมันวันศุกร์ด้วยนะครับแล้วก็เพชรดีๆที่เดินทางไปต่างจังหวัดด้วยฝากมาเลยนะครับเพราะว่าเรื่องคู่มวยต่างๆเนี่ย ก็มีรายการให้ท่านได้ต่อยเยอะเลยทีเดียวแต่ขอให้ซ้อมให้ดีเท่านั้นนะครับ แล้วก็รับประกันได้ว่าได้ขึ้นรายการแน่นอนเลยทีเดียวมาดูคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงอีสานเหนือหมดยกนะครับ
อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันในรายการมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายขอบคุณนะครับเพชรยินดีอาคาเดมี่จรัญสนิทวงศ์34 สาสกุลยิมตลาดกลางลาดสวายลำลูกกาคลอง 4 มวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ อุปกรณ์มวยไฟเตอร์ในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎครับพร้อมด้วยน้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยพร้อมด้วยคุณจิ้นเจเจครับเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยก 2 ครับคู่เอกนำรายการของมวยมันสนั่นเมืองครับอังคารที่ 10 ตุลาคมครับเราเจอกันเป็นประจำทุกวันอังคารแบบนี้นะครับแล้วก็วันพฤหัสบดีก็ศึกเพชรยินดีครับวันศุกร์ก็มวยมันวันศุกร์เวลาเดียวกันหมดนะครับ ออกสตาร์ท 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ยกนี้ยก 2 ก็ยังอยู่กันวงนอกครับเน้นออกแข้งเป็นหลักครับ
อ้าวลุ้นเลยนะครับในน้ำหนัก 128 ฝ่ายแดงอีสานเหนือน้ำเงินปานเพชรสจโต้งสจโต้งอยู่ในสนามวันนี้สจเอก ดูรายการสจหลายดูอยู่ที่ปราจีนด้วยลุ้นเลยแทงไว้แทงไว้ล็อกไว้ล็อกไว้โอ้จัดแบบนี้มันต้องอย่างนั้นนี่แหละครับ ฝ่ายแดงยอดฝ่ายแดงอีสานเหนือน้ำเงินปานเพชร อีสานเหนือ ผิวคล้ำกว่านิดนึงเสียบไปปานเพชร ชื่อปานเพชรต้องเก่งด้วยนะครับ มีทั้งปานเพชรสิทธิพระพรหมเล็กๆ115แล้วก็ปานเพชรตัวใหญ่130ด้วยเอ้ามา ดูตัวนี้นะครับปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยน้ำเงิน ฝ่ายแดงอีสานเหนือล็อกไว้ตีไม่ได้กรรมการแกะแยก
นี่ครับอยู่ในช่วงยก 2 นะครับ มาเดี๋ยวต้องดูครับเวทใหญ่เลยครับ128 ปอนด์นี่แหละครับโอ้โห หมัดกับเข่าครับบวกแลกกันเลยโอ้โหดู มาเดี๋ยวดูครับของดีโปรโมเตอร์โบ๊ทคุณณัฐเดชมาจัดไว้ให้แบบนี้เลยครับ
ชอบแบบไหนครับถ้าดูแล้วก็วัดกันนอกกับในครับ แดงนี่ได้ในเรื่องของอาวุธวงนอกครับส่วนน้ำเงินยาวๆแบบนี้ก็ต้องเดินเสียบเดินแทงครับแต่ว่ากว่าจะเดินนี่อาจจะต้องเป็นนักลงทุนก่อนครับ
อ้าวปลายยก 2 ฝ่ายแดงอีสานเหนือน้ำเงินปานเพชร ปานเพชรเอาขวาลงดานมาตีด อีสานเหนือขยับ หันหลังในอีสานเหนือนะ ฝ่ายแดงนะครับน้ำเงินปานเพชร ขยับมาอีก ขวาไปอีสานเอ้ามาลูกนี้จังหวะ2ฟันขวางไว้ด้วยขวางไว้ด้วยขวางปลายยกหมดยกแรกมาใกล้จะหมดยกแล้วอีกนิดหมดยกที่2ครับ
มหาชนครับ รวมถึงท่านพลโทอนันต์ศักดิ์ลักษณะละไม้ครับประธานที่ปรึกษาเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ภานุพงศ์ทิพยเสวตนะครับท่านอดีต นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีครับเสียกับคุณศักดาพิมพ์ศิรินาถพร้อมด้วยคุณประเสริฐหอธรรมรัตน์ครับคณะที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดเอาตอนนี้ยก3ยก3โอ้ยศอกศอกศอก
เอาละครับของจริงมาแล้วครับ2ยกนี้ดูจังหวะกันอยู่นะครับยกนี้นี่ปานเพชรออกมาตะคุบเลยครับแต่ว่าจะตะคุบได้คอหรือว่าได้ศอกครับอ้าวปากมาแทงเข่าเข้าไปครับ
ปานเพชรในแล้วขวาเอาอีสานเหนือ อีสานเหนือ ล็อกไว้อีสานเหนือตีไปปานเพชรตีมารันลูกกลางแก่แยก นี่แหละความมันยก3มวยมัน สนั่นเมืองลุยแล้วน้ำเงินปานเพชรเอ้าต่อยไปอีสานเหนือ อีสานเหนือเตี้ยกว่านิดนึง แม่ ล็อกไว้ล็อกไว้เอ้ากรรมการแกะแยกก่อนล็อกไว้อีสานเหนือตีไป
เอา
ชกต่อลุ้นลุ้น เดินขวาไปทีหนึ่งปานเพชร อีสานเหนือตีไป ล็อกไว้ปานเพชร แม่ ดูดีเลยอีสานเหนือ อ้าวล็อกไว้ปานเพชรไล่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 แล้ว โยนโคมเข้าไปแทงไป แม่มันต้องอย่างนั้นตีอีกดอกหนึ่งอีสานเหนือตีซ้ายมา ปานเพชรล็อกไว้ตีเข่าขวาล็อกขวางขวางขวางเลย
โอ้โหดูครับมาหาตอนนี้ช่วงยก
ดูดีเลยอีสานเหนือ
3นี่ครับปานเพชรเบียดติดชิดในเข้าไปแต่ว่าดูอีสานเหนือเดี๋ยวดูแข้งขวามาซ้ายหน้าไปก่อน
ล็อกไว้ปานเพชรไล่ไล่ โยนโคมเข้าไป แทงไป
ในปานเพชร
แม่มันต้องอย่างนั้นตีอีกดอกหนึ่งอีสานเหนือตีซ้ายมา
ดู มากระชากตีปานเพชร
ปานเพชรล็อกไว้ตีเข่าขวาล็อกขวางขวาง
ใช้พละกำลังเยอะเลยนะครับปานเพชรยกนี้ก็เดินลุยเดินตีเข่าอย่างเดียวครับแต่ว่าตีได้ไหมอีสานเหนือก็มีหมัดมาลอยหน้าลอยตาเปิดหน้าไม่ได้นะครับ
วัดดวงเลยเอ้าแทงไปปานเพชรไม่อีสานเหนือแกตีขวางแกขวาโอ้โห โอ้นาทีทองแล้วแรกแล้วอีสานเหนือ อีสานเหนือ เอาปานเพชรแทงไป ล็อกเลยอีสานเหนือโอ้โห มาชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งชุดอีสานเหนือ
นี่ครับ ตอนนี้มาเริ่มตั้งลำได้แล้วปานเพชรมาติดเข้าไปปานเพชรโอ้แต่ว่าอีสานเหนือนี่พิษสงรอบตัวเลยครับปานเพชรมาทะเลอร์ทะล่านี่เดี๋ยวโดนหมัดโดนศอกไหนจับ มาอาจารย์ธงชัยมากดไว้แล้วก็แกะแยกออกมาครับปลายยก3ขยับเดิน นี่ครับหมดยกที่3พักกันแป๊บเดียวครับ เลยครับวันนี้ต้องขอบคุณครับผู้สนับสนุนหลักของเราโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับรวมถึงท่านในสนามใจดีครับคุณอำนวยเกตบำรุงครับพร้อมด้วยพี่บอยครับคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงท่านรองในสนามแล้วก็น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยรวมถึงคุณจิ้นเจเจครับเจเจปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นขอบคุณคุณจิ้นเจเจครับ นี่ครับ
มาดูยก4นะครับ พยายามจะเร่งเครื่องเต็มที่แหละครับเพราะว่าอัดฉีดนี่หลักล้านเลยครับแต่ว่าจะทำได้ไม่ได้ครับอ้าวจับบิดมาแต่จับไปจับมาครับอีสานเหนือมือแกเหนียวแข็งแรงมากครับ
มา ชกแบบมีคลาสเลยอ่ะฝ่ายแดงอีสานเหนือโชติบางแสน น้ำเงินปานเพชรไฟเตอร์มวยไทย ในพิกัด 128 ในรุ่นนี้นี่ยอดมวยดังๆเยอะไม่ว่าจะเป็นสมรักคำสิงจาก22ไป25 26นะซุปเปอร์เล็กอย่างนี้ เอา อย่านะอย่านะ อย่าล้อเล่นนะ แม่ ฤาษียังไม่มายังไม่ได้เรียกไม่ได้เรียก แม่ถ้าเกิดว่าพลิกไปแล้วเนี่ยฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกนี่มาแน่นอนยังไม่มายังไม่มาเอาฝ่ายแดงอีสานเหนือ น้ำเงินปานเพชร แต่ว่ากำลังก็ยังดีเลยปานเพชร แต่ว่าไอ้เรื่องระบบการป้องกันต้องยกให้เลยอีสานเหนือโชติบางแสน ดูดิ ไล่เร็วก็จริงแต่ว่าไม่ได้หนีเยอะนะ อีสานเหนือดูดิโอ้ถีบไว้ ออกข้างนิดนึง ล็อกใต้ปีกไว้เลยเอาตีได้ แต่ว่าตีไม่ชัดกรรมการแกะแยกก่อน
อย่าลืมครับ แฟนๆมีรางวัลพิเศษให้1 ล้านบาทนะครับปานเพชรถ้าพลิกเกมได้โอ้แต่ว่าตอนนี้แม่พยายามเต็มที่เราดูอีสานเหนือโอ้โหดูครับแม่ลูกศิษย์พี่โชติบางแสนครับมาแล้วก็เอราวัณเกียรติรัตพลนี่อดีตยอดมวยดังเลยนะครับลูกพี่ของอีสานเหนือมาดูครับตอนนี้อยู่ที่ปานเพชรปานเพชรมาอีกครึ่งนาทีของยกที่4ปานเพชรจะทำอะไรได้ไหม
แล้วก็แจ้งกับแฟนมวยนะครับ คู่มวยแอดเบอร์ต้นๆของแผ่นดินครับวันนี้ได้ดูแล้วนะครับบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครครับเจอกับจักริดยุทธสุราชครับห้ามพลาดเลยครับ100 ปอนด์ร้อนวิชาครับคู่เอกช่วง2นะครับไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ด789นะครับออกสตาร์ท 20:30 น.เป็นต้นไปนะครับบัลลังก์เพชรกับจักริดนี่ถือว่าสุดยอดแห่งแผ่นดินเลยครับ
ปลายยก4แล้ว โอ้โห วันนี้สวมบทพระเอกเลยอีสานเหนือนะครับโชติบางแสน การไม่ตกกำลังไม่ตกหมดยกก่อน
ครับนี่ครับ3 นาทีสุดท้ายยังได้ลุ้นอยู่นะครับกับเงินรางวัลพิเศษเป็นล้านเลยนะครับสำหรับปานเพชร ขอบคุณเพชรยินดีอะคาเดมี่สาสกุลยิมอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายมวยเด็ด789คลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่อุปกรณ์มวยไฟเตอร์น้ำจิ้มดาบลันสารคามรวมถึง JJ ปอซาวน่าและค็อกเทลซีฟู้ดโดยคุณจิ้นขอนแก่นครับ
ผ่านไป4ยกนี่ก็ตามสายตาทุกท่านก็น่าจะพอทราบแล้วนะครับว่าอีสานเหนือนี่แหมแข็งแรงครับ ดูวงใน ปานเพชรก็คงจะต้องต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วครับเวียงไปเรื่อยครับโดนไม่โดนครับถ้าโดนทีเดียวนี่ก็ไม่แน่นะครับ
มวยไทยนี่บางทีบางครั้งเนี่ยทำคะแนนมาเยอะๆๆๆๆแบบนี้นะครับพอโดนนับทีเดียวอ่ะ ราคาพลิกข้ามฟากเลยนะ
ครับ
แล้วก็ชนะได้ด้วย
ครับ
เวลานี้แฟนมวยก็เลย ถามกันนะ
ครับ
ทำยกนั้นยกนั้นยกนั้น พอถูกนับไปเนี่ยทำไมถึงแพ้ คำถามคำนี้ถามมาแต่ผู้ที่จะตอบก็ตอบไม่ได้
ครับ
ไม่รู้จะตอบแบบไหน
นี่ครับเดี๋ยวต้องดูแมตช์ตอนนี้แฟนๆปานเพชรบอกขอให้มีลูกนับก่อนครับตอนนี้ <laughs> มีลูกนับปุ๊บแหมแจ็คพอต1 ล้านบาทน่าจะแตกครับโอ้แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ถึงตัวเลยครับมีเวลาอีกครึ่งยกครึ่งยกครึ่งยกของยกสุดท้ายกำปั้นกำปั้นนี่ครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนบทแล้วครับจากมวยเข่าพักออกไปก่อนพักออกไปก่อนไม่อยากเล่นในแล้วครับตอนนี้ปานเพชร
แกก็สู้สุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันนะครับเนี่ยครับก็เหวียงไปครับแต่ว่าโอ้ข้อแขนพละกำลังของอีสานเหนือครับมือแกเหนียวครับ แล้วก็วันพฤหัสบดีศึกเพชรยินดีนี่น่าดูมากเลยนะครับ12 ตุลาครับเหนือเพชรทีเด็ด99 เจอกับเพชรวันชัยวอสังประภัยครับเมืองลาวเกียรติธงยศเจอสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับเจอบั้งไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษแล้วก็เปิดหัวด้วยกฤษดาแดงรถดีครับเจอกับเพชรเรนูเกียรติธงยศโอ้โหน่าดูมากๆเลยครับศึกเพชรยินดีพฤหัสบดีนี้ครับ
นี่แหละครับไม่พลาดเลยนะครับพระหัสที่จะถึงนี้นะ ในศึกเพชรยินดีด้วย มาดูคู่นี้ ปลายยก 5 แล้วนะครับมวยมันสนั่นเมืองคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงอีสานเหนือโชติบางแสนน้ำเงินปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยต่อยกันในพิกัดน้ำหนัก 128 ปอนด์นะครับอ้าว บุกเข้ามาอีกแม่แต่ว่า วันนี้ชกแบบพระเอกเลยอ่ะอีสานเหนือนอกในนี่ดูดิกำลังวังชาก็ไม่ตกมวยอย่างว่าแหละพอมีภาษีกว่า นะ อะไรๆทุกอย่างก็ดูดีไปหมดอ่ะแต่ถ้าเกิดว่า เสียเปรียบไปแล้วเนี่ยไล่ทำเท่าไหร่ก็ บางครั้งก็ไล่ไม่จนกระดานก็มีเหมือนกันฝ่ายแดงวันนี้อีสานเหนือโชติบางแสนน้ำเงินปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยคู่เอกวันนี้ชกกันในพิกัด 128 ปอนด์นี่แหละครับภาพประทับใจมากๆเลยทีเดียวภาพนี้นะครับฝ่ายแดงอีสานเหนือน้ำเงินปานเพชรรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ กรรมการผู้ห้ามบนเวทีก็ ดูใบแรก ข้ามมาใบที่2นะครับ แล้วก็สุดท้าย คงไม่มีปัญหาตามภาพตามเห็นไฟแดงนะครับอีสานเหนือโชติบางแสนชนะปานเพชรไฟเตอร์มวยไทยไปอย่างขาดลอยครับ
ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ